กลับเข้าสู่เรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะคะ กลับมาช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ กาสิโน แต่ว่ากาสิโนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หนึ่งในนั้นในธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร
ครับ
และต้องย้ำนะคะว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดให้มันเสรีจนกระทั่งไปกระทบกับสังคม วันนี้เขามีผลการศึกษาเรื่องนี้ออกมาแล้วนะคะ
ดูจากด้านหลังเราสองคนเนี่ยนะฮะอันนี้คือลาสเวกัส ทะเลทราย ผมไปมาแล้ว
ค่ะ เป็นไงคะ
ร้อนมาก คนก็จะอยู่แต่ในโซน ห้องแอร์ ซึ่งในนั้นเนี่ย คาสิโนเป็นส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ที่ไปเนี่ยที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะมีระบำน้ำพุ จะมีละครหน้าขาวจะมีที่ช้อปปิ้งที่ปลอดภาษีเต็มไปหมดของถูกเต็มหมดเลย
ค่ะ
เต็มที่แต่ว่าในส่วนของคาสิโนเนี่ย ก็จะมี ทุกโรงแรม
นั่นไงถึงสามารถสร้างรายได้นำไปสู่ทางลาสเวกัสได้อย่างดีเลยนะคะ
ทะเลทราย ทะเลทรายร้อนมาก
อย่างไรก็ตามค่ะบ้านเราพูดกันถึงเรื่องนี้มานานมากแล้วค่ะ
ครับ
นานแล้วก็มีผลการศึกษาออกมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกัน และเป็นประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งก็เนื่องจากว่าเรากำลังจะพิจารณาศึกษารายละเอียดเรื่องนี้กันอีกรอบหนึ่งซึ่งรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่มีความรัดกุมมากที่สุด
ครับ
แล้วรายละเอียดของเนื้อหาการศึกษาค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ วันนี้มีคนไปถามท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ สื่อมวลชนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อเราจะมาพิจารณาเรื่องนี้กันแล้ว ตัวท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินท่านบอกนะคะว่าท่านสนับสนุนที่สภาจะพิจารณาเรื่องนี้เพราะท่านมองว่าผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการจะเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ว่าข้อดีข้อเสียของการที่เราจะเปิดเป็น
ครับ
Entertainment Complex มันจะมีอะไรบ้างนะคะ
ซึ่งกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยตั้งกันมานานแล้วนะใช้เวลาศึกษามาอย่างยาวนานนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีการรายงานแล้วจะนำไปสู่ร่างนะ อันเนี้ยหลังจากพิจารณารอบด้านและเป็นวิสามัญนะคุณชฎา คณะกรรมาธิการวิสามัญก็หมายความว่ามีคนนอกมีผู้เชี่ยวชาญ
มีนักวิชาการมีผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ
ทุกด้านทุกฝ่าย ทุกภาคส่วน จะเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการวิสามัญถ้าสามัญก็จะมีแต่สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
อันนี้คือวิสามัญคือผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านทั้งผลกระทบต่างๆจะเข้ามาอยู่ในนี้
ใช่ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดถึงกรณีนี้นะคะว่า ถ้ามันสามารถช่วยกระตุ้นดึงนักท่องเที่ยวนำรายได้เข้าประเทศได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยและไม่อยากจะให้ทุกคนไปเรียกกฎหมายฉบับนี้ว่าเป็นกฎหมายกาสิโนเพราะจริงๆแล้วมันคือร่างกฎหมาย
ครับ
Entertainment Complex เราต้องรวบรวมหลายภาคส่วนเข้ามาเราจะต้องยกระดับเศรษฐกิจสีเทาขึ้นมาให้มาอยู่บนพื้นดินเอามาควบคุมเอามากำกับดูแลความปลอดภัยดูความเหมาะสมเก็บภาษีให้มันถูกต้องอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนที่ยังมีบางฝ่ายนะคะเห็นบอกว่าเห็นต่างว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่น่าจะมีนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า อย่าเพิ่งไปมองไกลถึงขนาดนั้น เรากำลังใช้ระบบของสภาเป็นการพิจารณา ในสภาก็จะมีตัวแทนของประชาชนมากมายค่ะ ก็ให้ผู้แทนเนี่ยเป็นผู้พิจารณามาแสดงความคิดเห็นกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง แต่สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องการจะขจัดการเปิดบ่อนการพนัน เราต้องการจะทำให้ทุกอย่างมันเข้าสู่ระบบที่ถูกกฎหมาย อยากให้คนที่ไปเล่นทำตามกฎหมาย และกฎหมายที่ออกมา เดี๋ยวจะกำหนดรายละเอียดชัดเจนเลยนะคะว่าใครบ้างที่สามารถเข้าไปเล่นการพนันได้
ส่วนที่ความเป็นห่วงเนี่ยนักข่าวก็ถามย้ำท่านนายกนะว่ามันจะเป็นการมอมเมาหรือเปล่า การที่เราจะทำในเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ย นายกก็บอกว่าสังคมเนี่ย นะอย่าไปมองในแง่ลบ คือมองว่าเราต้องดูสังคมว่าเราต้องเอาขึ้นมา เราจะอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแล้วต้องยอมรับความจริงมันมีอยู่ พอมีอยู่มันก็เป็นผลประโยชน์
ใช่ค่ะ
ก็เรียกกันว่าเทาบ้างอะไรบ้างนะอันนี้ชัดเจนว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยเราต้องบริหารจัดการนะแต่ เราเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะว่ากฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาป่ะตอนนี้นายกย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีตัวแทนของปวงชนชาวไทยอยู่ในนั้น
ค่ะ
มีปัญหาความเห็นต่างขอให้ไปพูดกันในสภา
ใช้เวลานานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าดูถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับ
ครับ
นะคะ ฟังเสียงท่านนายกกับเรื่องนี้ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเราไม่อยากจะกฎหมายคาสิโนเราเป็นกฎหมายเรื่องของ Entertainment Complex นะครับมันจะรวบรวมอยู่หลายภาคส่วนเหลือเกินนะครับตรงนี้เราเป็นทราบกันดีอยู่ว่าเราต้องการจะยกพวกเศรษฐกิจสีเทาขึ้นมาอยู่บนพื้นให้หมด จะได้ควบคุมกำกับดูแลเรื่องความปลอดภัยความเหมาะสม แล้วเก็บภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับเห็นด้วยครับเป็นเรื่องที่สำคัญครับมีระบบสภาอยู่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วก็ไปชี้แจงในสภานะครับ ผมว่าถึงเวลานะครับที่เราสังคมเราต้องมาดูกันเรื่องของ สังคมอีแอบอะนะครับเราเองเราก็มันก็มีอยู่แล้วเรื่องนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่เราเอามากำกับดูแลให้เหมาะสมนะครับฝ่ายความมั่นคงจะได้ดูแลฝ่ายความปกครองจะได้ดูแลให้มันถูกต้องมันมีอยู่แล้วทุกวันนี้ต้องยอมรับอยู่มีอยู่แล้วแต่มันผิดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งเราก็ต้องบริหารจัดการไปนะครับระหว่างทางที่ผมไม่แน่ใจกฎหมายที่จะผ่านเมื่อไหร่แล้วจะมาเปิดได้เมื่อไหร่นะครับก็ต้องอีกใช้เวลาพอสมควรแต่ระหว่างนี้ยังไงก็ต้องจัดการกับที่ผิดกฎหมายไปนะครับ